แก้ปัญหาไปได้1เปาะครับสำหรับสโมสรของเราครับหลังจากเราได้ไมเคิลคาริกเข้ามาเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวจนจบซีซั่นนะครับมาวันนี้ครับเบื้องหลังเปิดเผยออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ 80% เป๊ะตามที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป2วันก่อนจะมีชุดใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นสโมสรคุย3คนจริงๆครับรุดฟันนิสลอยเป็นหนึ่งในแคนดิเดต แต่ทำไมสุดท้ายแล้วคาริกชนะทั้งโอเล่และรุดเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกัน แล้วก็ล่าสุดครับดารินเฟลเชอร์ขอกลับไปคุม U18 เขาขอไม่อยู่ในชุดสตาฟของทีมชุดใหญ่ รวมถึงคาริกอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมคนคำถามเยอะมากไปตั้งสตีฟฮอลแลนด์มันทำไมครับคนนี้คือผู้ช่วยของเกเรตโซเกตนะครับมันมีที่มา มากกว่านั้นนะครับบอร์ดบริหาร ตั้งเป้าหมายไว้ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆ ต้องจบอันดับที่5เท่านั้นเพราะว่าไม่มีถ้วยอื่นแล้ว ประเด็นคือ2เกมต่อจากนี้ของคาริกเจอซิตี้และเจออาร์เซนอลครับคุณผู้ชมรวมถึงสื่อมวลชนคาดการณ์ว่า ปัญหาแรกที่กุนซือใหม่เข้ามาต้องแก้ทันทีคือเรื่องมิดฟิลด์เกมรับของแมนยูเสียประตูเยอะมาก มีแค่อันดับ15 16 17 18 19 20นะที่เสียมากกว่าเรา เขามองกันว่าคาริกจะใช้กลาง3คน ไม่ใช่ 4-2-3-1 ณตอนนี้นะครับโดยที่ หัวใจหลักสำคัญของแดนกลางคือคอบบี้เมนูเดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับมีอะไรอยู่ในกล่องใบนี้บ้างครับนี่ไม่ใช่อันนี้ครับและไม่ใช่อันนี้ ล็อตที่2ของ Toy Coach ครับหรือว่ารถของเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ล็อต1กับล็อต2เนี่ยห่างกันสุดขั้วครับเพราะว่า เป็นของเล่นชิ้นแรกนะฮะที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้สะสม และแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเมืองไทยชอบมากครับสั่ง pre-order เกินกว่า80คัน เพราะฉะนั้นครับกว่าจะเราส่งครบไปหมดแล้วนะครับวันนี้มีที่เหลืออยู่เนี่ย โอ้โหอยู่ในมือและมีของทันทีนะครับคือนานๆทีแมนเจ็ตจะมีของแบบนี้นะครับอังกฤษผมย้ำอีกทีครับรถบัสแบบนี้เขาเรียกว่ารถโค้ชสะกดแบบเดียวกับโค้ชฟุตบอลเลยมันคือรถที่นั่งประมาณ50กว่า seat นะครับรถขนฝันของปีศาจแดงช่วงนั้นจำได้เคยปล่อยไปล็อตหนึ่งตอนที่หมอนทองวิทยากำลังดังๆนะครับก็จะบรรจุกล่องแบบนี้นะครับเอาไปวางไว้ใน ตู้โชว์ หรือว่าชั้น ที่มีของสะสมนะผมเห็นคนหลายคนที่เอาไปแล้วก็มาโชว์ให้ผมดูอะ วางกับ พวกนาฬิกาของแมนยูพวกป้ายถนนเนี่ยโอ้โหสุดงามนะครับราคาเดิมครับ750 บาท ไลน์เข้ามาตรงนี้ครับล็อตที่2 Toy Coach ของปีศาจแดงครับ เมื่อวานนี้ครับหลังจากที่สื่อมวลชนยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดแต่งตั้งไมเคิลคาริกแน่นอนหลังจากคลิปเรา on ไป2ชั่วโมงครับปีศาจแดงก็ปล่อยแถลงข่าวแล้วก็ภาพชุดนะครับเขาเลือก Carrick ไป announcement ตรงสนามซ้อมแข่งตันโฉมใหม่ที่ใช้เงิน50ล้านปอนด์ปรับปรุงนะครับข้างหลังจะเป็นรูป background trophy แต่ว่ามันจะมีอยู่มุมนึงครับซึ่งเป็นมุมคุ้นเคยนะครับที่ตำนานผู้จัดการทีมอดีต legend แบบนี้ครับก็จะไปยืนถ่ายรูปซึ่งก็เลือก Carrick ตรงนั้นนะครับเป็นมุมเดิมนะครับแค่ โครงสร้างใหม่ Carrick ก็บอกโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่ Amazing จริงๆกับการที่ได้กลับไปยืนตรงนี้คือชีวิตมันหมุนเร็วมากครับไม่น่าเชื่อว่าเมื่อตอนคริสต์มาส เขายังไปเที่ยวทะเล บาเบดอสครับ
Question is, how does it feel?
คาริเบียน นะครับกับเวรูนี่และจอห์นนี่อีแวนนะฮะแล้วก็ วางแผนกันคือเขาก็
To be fair, as you'd expect, I mean, it's
ว่างงานประมาณ 7 เดือนนะครับ
an unbelievable feeling to come back through
แล้วก็เมื่อวานที่ผม เล่าไปก็คือเขาตอบรับมาเมืองไทยนะฮะเขาจะบิน
the doors really and be part of the club again.
มา ปลายเดือนนี้นะครับมาร่วมตีกอล์ฟ
Here, all redone, nice and shiny.
ไอคอนน่ะ กับวีดิช
What were your first impressions?
กับไลอันกิ๊กกับพอสโคแต่ตอนนี้คือ ต้อง cancel หมดแล้วนะครับเพราะว่าเขากำลัง
Yeah, it's the first time I've been in this building. Obviously,
จะ
I've been here a few times
ต้องคุมทีมแมนยูไนเต็ดเจอกับแมนซิตี้ในอีกไม่กี่วัน ต่อจากนี้นะครับคือ
for different things, but never in the building. So hugely impressive.
เขาบอก มันหมุนเร็วจนเขาแบบตกใจมากเลยนะครับเหตุผลที่
I mean, it's
ทางฝั่งของ
yeah, I mean, I'm getting spoiled.
Ineos
I've been
เลือกไมเคิลคาริกเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยครับอย่างที่ผมบอก 80% ที่ผมเล่าไป2คลิปที่แล้วเนี่ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆเช่น คือคาริกมีความคุ้นเคยกับสโมสรเป็นอย่างดีรับใช้แมนยูไนเต็ดมา15ปี คือมาตั้งแต่ยุค 2006 จำได้ไหมครับตอนนั้นตำนานหมายเลข16โอ้ได้ไหมเนี่ยเขา แหวกขวากหนามนะเพราะตอนนั้นเนี่ยด้วยสไตล์การเล่นเขาไม่ใช่เหมือนรอยคีนโอ้โหรอยคีนคือได้3แชมป์มาเข้าบอลโหดคาริกเป็นพวกมันสมองแต่สุดท้ายเขาตอบแทนปีศาจแดงด้วย5แชมป์พรีเมียร์ลีก1แชมป์ UCL และ1แชมป์ FA คัพมากระทั่งมาเป็นผู้ช่วย โชเซ่มูรินโญ่และก็มาเป็นมือขวาของโอเลกุน่าโซชาเบ็ดเสร็จแล้วคือ15ปีซึ่งปีศาจแดงน่ารักมากนะครับ การคำแต่งตั้งอะครับอย่างเป็นทางการอะแมนยูไม่ใส่คำว่า interim interim คือชั่วคราวซึ่งราฟ รังนิกและอันกิกส์ก่อนหน้านี้ครับก็คือแมนยูก็ใส่โท่งๆไปเลยว่าเป็นกุนซือชั่วคราวแต่อันเนี้ยฮะในแถลงข่าวครับ แต่งตั้งว่าเป็น head coach จนจบซีซั่น2526ไม่ใส่ครับว่าชั่วคราวลงไปนะก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติที่ดูดีมากๆเลยอาจจะชินกับการปลดโค้ชออกนะครับทีนี้ครับเบื้องหลังมันก็มีการเปิดเผยเพิ่มขึ้นมาว่าแมนยูนัดสัมภาษณ์3คนจริงๆรุดอยู่ในนั้นแต่รุดไม่ได้มาเจอ ไม่ได้มาสัมภาษณ์ตัวต่อตัว ฟานนิสลอยแค่โทรคุยแล้วอาจจะ ไม่ลงสเปคไม่ตรงสเปคอ่ะก็เลยไม่ได้นัด ก็คือนัดแค่โอเล่กับ ไมเคิลคาริก นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก
As a head coach and looking after the first team, that responsibility, it's a huge, huge, huge push.
ระแสเนี่ย มันไป ทางโซชาเยอะมาก ส่วนกระแส
So I'm kind of coordinating this a little bit as much as I can, but you know, the excitement's there.
ที่มันมี คนบอกว่านักฟุตบอล อยากได้ฟานนิสลอยนัก ฟุตบอลอยากได้ไมเคิลคาริก
So
มาพูด ตอนหลังจากที่
I know what it's about.
ประกาศแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะยังไม่ชัวร์แต่โซชาเนี่ยมีการเปิดเผยว่าเขาค่อนข้างมั่นใจมากนะครับอย่างที่เรามีภาพเผยออกไปก็คือเขาไปซื้อของเขาอยู่ย่านใกล้ๆเฟอร์กี้ครับย่านวิมสโลเชเชีย
I can feel it. As I said, the supporters are incredible. And
หลังจากที่เขาโทรคุยกับเจสันวิลค็อกเสร็จเนี่ย โซชาไปดูหนังนะฮะมีการเปิดเผยเขาไปดูหนังเรื่องว่ามาร์ตี้ซูพรีม ผมไม่เคยดูเอาอีกแล้วเป็นอะไรที่ผมต้องพึ่งคนดูเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมครับสรุปมันคือหนังหรือซีรีส์ครับมาร์ตี้ซูพรีมสื่อมวลชนรายงานว่าโอเล่แบบ relax มากครับเขามั่นใจว่าโอกาสของเขามาถึงแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เขา แป๊กเขาเริ่มรู้ตั้งแต่นัดไบรตันเพราะกระแสคาริกเริ่มมา หลังจากที่คุย แล้วใช่ ทั้งวิลค็อกแล้วก็โอมาเบราเลือกคาริกตั้งแต่ ตอนนั้นนะครับเสร็จแล้ววันจันทร์นะครับเจสันวิลค็อกก็โทรไปหาโอเล่ว่าไม่ได้เลือกคุณนะครับซึ่งโอ เล่กุนนาโซชาก็ค่อนข้าง hurt พอสมควร แล้วก็เหตุผลที่เมื่อวานพูดไปก็คือเขาต้องการ เป็นกุนซือ ถาวรถ้าคือเขาเดิมพันไง ถ้าผมพาแมนยูจบ โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ต้องให้เป็น permanent ต้องให้เป็นกุนซือถาวร และขอโบนัสและเมื่อกี้มีข้อหนึ่งครับคือ เจสันวิลค็อกกับโอมาเบรารู้สึกว่าโอเลกุนนาโซชายังไม่เข้าใจคำว่าเฮดโค้ช ตอนนี้มันเป็นโครงสร้างใหม่ของอินีออสไม่ต้องการให้เป็น manager เหมือนที่ อามูริมพูดว่าผมเป็นผู้จัดการ โอเล่น่าจะมา feel เดียวกับอามูริมก็คืออยากเป็น manager แต่วิลค็อกมองว่าตอนนี้เราสรรหาเฮดโค้ชชั่วคราวด้วยโซชาไม่ตรงทั้งสองสเปคและทั้งเขาอยากเป็นผู้จัดการและเขาอยากเป็นถาวรเราอยากได้เฮดโค้ชและเราอยากได้ชั่วคราวก็เลย ไม่เลือกไป อีกข้อหนึ่งคือ คนสรรหามองว่าตอนนั้นโซชาที่ถือว่าประสบความสำเร็จกับแมนยูในระยะสั้นเนี่ย มีสตาฟโค้ชคือคาริกกับแมคเคนนาฮะคีแลนนะครับ แต่ตอนนี้ครับถ้าโอเล่มาครับจะไม่มี2คนนี้ฮะเพราะคาริกก็มาเป็นแคนดิเดตส่วนแมคเคนนาคุมอิปสวิช กำลังโม่แข่งอยู่เพราะฉะนั้นอ่อนลงแน่นอนส่วนไมเคิลคาริกอันนี้คือ present ชัดเจนมาเป็นชั่วคราวยอมเป็นเฮดโค้ช และสตาฟ ของเขาเขาขอเลือกโจนาธานวูดเกตก่อน ส่วนสตีฟฮอลแลนด์ ที่เป็นผู้ช่วยของ แกเรธ เซาเกตเขาให้เหตุผลว่าที่เขาเลือกคนนี้เพราะมีความเข้าใจนักฟุตบอลอังกฤษ และมีสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับตัวเขาคือสตีฟฮอลแลนด์เคยเป็นผู้ช่วยกุสซิดดิ้งตอนเป็นกุนซือชั่วคราวเชลซีครับ นั่นคือข้อที่ 1 และก็มีความคุ้นเคยกับแม็กควายลุคชอแรชฟอร์ด อาจจะไม่นับและโคบี้เมนูเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุซึ่งเขาก็บอกเขาก็ไม่เคยทำงานด้วย นะครับและคาริกมีภาษีมากๆตรงที่ตอนสมัยเป็นนักฟุตบอลได้รับการประสาทวิชาจากเซอร์เล็กซ์ จากฟานเกาและจากมูรินโญ่ตอนเป็นนักเตะนะครับพอเลิก retire แล้วก็ มาได้ความเป็นโค้ชของโชเซ่รวมถึงโซชา ทุกอย่างมันก็รวมมาเป็นเหตุผลว่าทำไมบอร์ดบริหารถึงเลือกไมเคิลคาริก และล่าสุดดาร์เรนเฟลเชอร์ขอไม่อยู่ในทีมชุดใหญ่ขอกลับไปดู U18 เหมือนเดิมก็คงอยากปั้นเด็ก นะครับจอห์นนี่อีแวนจะมาทำหน้าที่แทนตรงนี้ซึ่งอีก2คนก็อย่างที่บอกไปแล้วนั่นเองนะครับทีเนี้ยเป้าหมายของสโมสรคือการ ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ซึ่งเอาตามตรงตอนนี้ตารางคะแนนเนี่ยมันก็สูสีมันตามเบรนท์ฟอร์ดแค่คะแนนเดียวครับคือที่5ก็มีโอกาสได้ไปแล้วนะครับค่า2%ส่วนที่4ในตามลิเวอร์พูล3แต้มครับแต่แค่โปรแกรมต่อจากเนี้ยของแมนยูมันค่อนข้างโหด เอาแค่2เกมก็คือเจอ ทางฝั่งของแมนซิตี้และก็ อาร์เซนอลนี่ก็เป็นงานใหญ่มากๆแล้วสื่อมวลชนก็มองว่าปัญหาแรกเลยของคาริกต้องแก้ไขเนี่ยนอกเหนือจากกองกลางคือเกมรับคือทั้งยวงเลยฮะองคาพยพ เพราะปีศาจแดงปีนี้เกมรุกมันไม่มีปัญหามันแก้ปัญหาได้แล้วโดยรูเบนอาโมริมแต่ว่าปัญหาเรื่องการเสียประตูเนี่ยเสียไป32ลูก ซึ่งตัวเลขระดับ30ลูกเนี่ยครับ มันมีเพียงแค่ทีมอันดับ15อันดับ16 17 18 19 20ท้ายตารางเท่านั้นครับที่เสียมากกว่าแมนยูครับนอกนั้นเนี่ยไปดูได้เลยครับตั้งแต่อันดับ14ขึ้นไปครับ เสียกัน27ลูก28ลูกแมนยูเสียไป32ลูกแล้ว นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ขึ้นนำก่อนรักษาสกอร์ไม่ได้ สื่อมวลชนคาดการณ์ว่า shape ของไมเคิลคาริกอาจจะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูการซ้อมก่อนแต่ณตอนนี้เขาคาดการณ์เขามองว่าคาริกอาจจะใช้กลาง3คนในระบบ 4-3-2-1 หรือ 4-3-3 โดยใช้คอบี้เมนูแน่ๆแล้ว1คนนะครับอีกคนนึงจะเป็นทางฝั่งของบรูโน่ นะครับซึ่ง shape แรกอาจจะเป็นคาเซเมโร่บรูโน่และคอบี้เมนูเลยโดยที่ตัวบนเลือกไปเลยจะเป็นคุนย่าเชสโกเอมบูโมหรือว่าอามัด นะครับหรือว่าอีกแผนหนึ่งข้างล่างจะเป็นคาเซ ขนาบข้างด้วยคอบี้ และเมสันเมาส์ และ ข้างบนเป็นบรูโน่เพราะอย่างที่เมื่อวานผมบอกไปว่า ทางฝั่งของ คาริกเนี่ยเขาเคยอยู่ในยุคเฟอร์กี้ที่ใช้ลูกหาบให้เขาเล่นกับฮากิฟและสโค หรืออันเดอร์สันด้วยนะถ้าจำมาได้ตอนยุค UCL 2007-2008 เพราะฉะนั้นลูกแบบเนี้ยมันจะออกมาแน่ๆหรือแบบสุดท้ายอาจจะเล่นเป็นปีกสองข้างก็ได้ เป็นวิง double back ก็ได้ก็คือดอกูอามัด อูกาเต้และก็ข้างบนเป็นบรูโน่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าโพลล่าสุดจากเดอะซัน เขาทำมา สถิติมันยังค่อนข้างสูสี คือ 47.7 มองว่าการแต่งตั้งของ Carrick เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแต่ 36.6 คือไม่เห็นด้วย และมีแค่ 15.8 ที่มองว่าควรเป็นกุนซือถาวร ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คนโหวตไม่ติด 51.3 มากกว่าไปสำเร็จเพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็คงจะต้อง ไปว่ากันเกมต่อเกมครับความมั่นใจ ของแฟนบอลแล้วก็สื่อมันยังไม่มีใครเชื่อมั่นนะครับมันมาแค่ช่วงแรกก็ดีแทบจะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปนั่งแก้ปัญหาคนบอก ดาโลมันยังอยู่ได้ไหมนี่คือนักฟุตบอล 7-8 กษัตริย์แล้วนะครับของปีศาจแดงนะครับผม มีความเชื่อมั่นว่า ถ้าฟอร์มนี้นะมาซาอุยกลับมาได้เป็นตัวจริงแน่นอน อาจจะให้ ไม่ jet lag แป๊บนึงก่อนหลังจากไปเล่นฟุตบอลทีมชาติมาเพราะว่าดาโลอาการหนักมากหลังๆแต่เชฟกองกลางคอบี้เมนูบรูโน่จะเห็นความหลากหลายแน่ๆเพราะว่ามันคือจุดอ่อนไงที่เราต้องแก้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของ กุนซือชั่วคราวของเราซึ่งไม่มีคำว่า interim คุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันโหวตแผนไหน นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อย Toy Coach ครับหรือว่า รถของเล่นของแมนยูไนเต็ดซึ่ง เอามาทำจาก เวลาที่นักเตะปีศาจแดง ใช้รถขนฝันอันนี้นะครับที่อังกฤษ British เรียกว่าโค้ชหรือว่ารถบัสนั่นเองนะครับเป็นล็อตที่2ที่นานมากเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยเราทยอย pre-order ใช้เวลานานเพราะว่าสั่งกันเกือบ100ชิ้นนะฮะ80กว่าชิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นครับล็อตที่2ตอนนี้คือมีของเลยนะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับเวลาเอาไปประดับ ที่บ้านเนี่ยสวยสดงดงามมาก750 บาทเหมือนเดิมไลน์เข้ามาตรงนี้ครับ และทิปสานฝันก็ถามเข้ามาได้เรื่อยๆเราได้ไปดู Carrick ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 23-29 เมษายน นะครับเลย5ที่สุดท้ายประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ